อวัยวะที่สำคัญของมนุษย์และสัตว์ที่ใช้ในการบดเคี้ยวอาหาร ฟันเป็นอวัยวะพิเศษที่เจริญมาจากเนื้อเยื่อชั้นนอก เช่นเดียวกับผิวหนังหรือเกล็ดของปลา ซึ่งมีอยู่2ชุด ได้แก่ ฟันแท้และฟันน้ำนม ซึ่งโครงสร้างจะมีลักษณะคล้ายๆกัน ความเชื่อโบราณกล่าวไว้ว่า ถ้าฝันว่า ฟันหัก ฟันหลุด หรือฟันแตก มักจะบอกเหตุไม่ดีสักเท่าไหร่ เป็นความฝันที่คนส่วนใหญ่มักฝันอยู่บ่อยๆ โดยการฝันถึงฟันในลักษณะต่างๆ จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป ในศาสตร์ของการทำนายฝัน ถ้าฝันว่า ฟันบนหลุด ทำนายว่า ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายบิดาอาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพ เจ็บป่วย หรือเกิดเหตุไม่คาดคิดถึงชีวิต และมีเกณฑ์จะได้ลาภลอย หรือมีโชคทางการค้า ถ้าในความฝันฝันว่า ฟันล่างหลุด ทำนายว่า ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายมารดา อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพ เจ็บป่วย หรือเกิดไม่คาดฝันถึงชีวิต ถือเป็นฝันที่ไม่ค่อยจะดี แต่อาจจะมีเกณฑ์ได้รับโชคทางการค้า หน้าที่การงานก็อาจจะดีขึ้น หากในความฝันฝันว่า ฟันหน้าหลุดหรือร่วงหรือหัก ในช่วงนี้อย่าทุ่มเทอะไรเกินตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เพื่อน หรือความรัก ให้ระวังเรื่องสุขภาพ อาจมีอาการปวดข้อปวดกระดูก หรืออาการเจ็บป่วยอื่นๆ ก็เป็นได้ ถ้าในความฝันฝันว่า ฟันร่วงหรือฟันหักหมดปาก ทำนายว่าคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล หรือไปต่างประเทศ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ให้ดี เพราะอาจจะมีเรื่องทะเลาะกับคนรอบข้าง และคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนงานใหม่ แต่ถ้าในความฝัน ฝันว่าฟันแตก ทำนายว่าจะมีเรื่องให้เสียเงินเสียทอง ทรัพย์สิน และของอันเป็นที่รักของคุณ และ ควรเอาใจใส่ญาติผู้ใหญ่ในบ้านให้มากขึ้น แต่ถ้าหากว่าในความฝันฝันว่าฟันโยกแต่มิได้หัก หมายความว่าอาจมีเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเพื่อนหรือคนสนิท เกิดอุบัติเหตุทำให้เจ็บตัว หรืออาจเจ็บป่วยได้ ถ้าในความฝันฝันว่ามีฟันงอกขึ้นมาใหม่ ทำนายว่าจะมีคนมาอาศัยอยู่ในบ้าน ซึ่งเป็นฝันที่ไม่ดีนัก อิทธิพลของตัวเลขในการเสี่ยงโชค ในการฝันเห็นฟันหลุด ฟันร่วง ฟันแตก ในระยะนี้ไม่แนะนำให้เสี่ยงโชค ถึงแม้ว่าความฝันที่ฝันว่าฟันหัก ฟันหลุด หรือฟันแตก จะเป็นความฝันที่ไม่ค่อยดีนัก แต่เราก็สามารถที่จะแก้เคล็ดด้วยการหมั่นทำบุญและเตือนสติไม่ให้เราใช้ชีวิตประมาทและระมัดระวังตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ เราก็ควรจะต้องหมั่นดูแลตัวเองและคนในครอบครัวด้วย